<gasps> ตั้งสติแป๊บเหมือนแบบ หยุดพูดถึงข้อดีของมันไม่ได้เลยแก มันคือแบบ Planner แห่งปี 2025 Planner ตัวนี้นะคะ มันไม่ได้จบแค่นั้นตบมือ แกมันมีแบบ business template สำหรับคนที่แบบวัยประมาณเราอะน่าจะเริ่มแบบอยากมีธุรกิจบางอย่างเป็นของตัวเอง คือว้าวจึ้งว้าวจึ้งไม่ไหว ว้าวจึ้งแบบ สวัสดีค่ะทุกคน Happy New Year 2025 นะคะ แล้วก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mokris ด้วยนะคะ วันนี้จะพาทุกคนมาดู Planner แห่งปี 2025 กัน ซึ่ง Planner ตัวนี้จะเป็น Planner ที่เหมาะสำหรับผู้ที่กำลังทำงานอยู่และมีโปรเจกต์อื่นๆไปด้วยนะคะ อย่างเช่นอย่างเราเนี่ยก็คือเรามีทำเป็นงานประจำ เรามีทำโปรเจกต์ side project ส่วนตัวนะคะ แล้วก็มีกำลังทำช่อง YouTube อยู่นะตอนนี้ด้วย ซึ่งก่อนหน้านี้ที่เราทำพวก Planner เนี่ยมันค่อนข้างกระจัดกระจายมากๆเลย ในชีวิตเราเนี่ยจะมีปฏิทินทั้งหมด 2 ปฏิทินด้วยกันหลักๆเนี่ย ซึ่งมันแบบมันไม่ได้รวมเข้ามาในที่เดียวกัน เวลาเราทำ Planner หรือเราจดเรื่องราวต่างๆเนี่ย มันกระจัดกระจายไปหมดเลย เดี๋ยวเราจะให้ดูว่าปีหนึ่งอะเราใช้หนังสือเยอะมาก ในการจดเรื่องราวต่างๆในชีวิตไม่ว่าจะเป็นแบบจดนู่นนี่นั่นคือเราอะจดเยอะแต่ปัญหามันคือการจดที่กระจายอะคือเราไม่สามารถจำได้ว่าเราจดในเล่มไหนแล้วแบบหรือเราจดเป็น Post-it แล้วไปแปะไว้ตรงไหนบ้าง ซึ่งตรงเนี้ยมันเป็น pain point ที่เราเจอแล้วเรารู้สึกว่าแบบ เออจริงๆอะอยากมี digital planner สักเล่มหนึ่งที่ทำให้เราลดการใช้กระดาษได้ แล้วทำให้เราสามารถ manage ชีวิตทั้งด้านที่เป็นแบบbusiness แล้วก็ด้านที่เป็น personal ด้วย ตรงนี้เนี่ยเราไปเจอ planner น่าสนใจมากตัวหนึ่งซึ่งเราลองใช้มาเมื่อเดือนธันวาปีที่แล้วนะคะ แล้วก็รู้สึกว่ามัน work มากๆ เราก็เลยอยากเอามาแชร์กับทุกคน ซึ่งตัวนี้มันเป็น digital planner ที่ใช้บน Good Note 6 นะคะ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไป walk through กันว่าทำไมเราถึงชอบตัวนี้มากๆ แล้วก็อยากจะแนะนำกับทุกคนมากๆเลยว่าตัวนี้มันเหมาะสำหรับวัยทำงานที่แบบทำหลาย ๆ อย่างไปพร้อม ๆ กันมาก ๆ จริง ๆ มาดูกันค่ะ Planner ตัวนี้นะคะจะเป็น Advanced Business Planner ของ Chattan Design ถ้าอ่านไม่ผิดนะ Chattan Chattan ไม่รู้อ่านยังไงเหมือนกัน อันนี้นะคะมันจะเป็นแบบ Planner ที่ใช้บนGood Note 6 นะคะ ซึ่งข้อดีของการใช้บน Good Note 6 เนี่ย ก็คือเวลาที่เราทำพวก Calendar ในการ add meeting ต่างๆ มันมีข้อดีตรงที่ว่าเราสามารถ add เข้าไปใน Apple Calendar หรือว่า Google Calendar แบบนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเลยเนี่ย นอกเหนือจากที่มันสามารถ add นู่นนี่นั่นได้แล้วอ่ะ มันจะมีพวก Hyperlink ต่างๆ ที่ทำให้เราสามารถ navigate ไปทุกๆเพจในนี้ได้ อันเนี้ยอาจจะดูแบบทุก Planner ก็มีหรือเปล่าแก แต่ว่า Planner ตัวนี้นะคะ มันไม่ได้จบแค่นั้น เราชอบมากตรงที่มันมี Daily Weekly Monthly และ Yearly ในเล่มเดียวกันตบมือ คือสำหรับเราอ่ะเราเป็นคนที่ ชอบใช้ตั้งแต่ที่มันเป็น yearly แล้วก็มา to monthly ก่อน แล้วก็ weekly แล้วก็ daily คือเราเป็นคนที่วางแผนชีวิตค่อนข้างแบบไม่ได้ roughly ถึงแบบต้องใช้ monthly อย่างเดียวอะไรเงี้ย บางทีในแต่ละวันเนี่ย เราค่อนข้างใช้การแบบทำ to do list หรือว่าทำพวกmeeting ต่างๆ จดรายละเอียดของงานต่างๆ ลงไปในของ daily ด้วยนะคะ ซึ่งตอนเนี้ย เวลาที่เราไปหาตามหนังสือต่างๆ ที่มันขายเป็นเล่มๆอ่ะ ส่วนใหญ่จะเป็น monthly แล้วพอเป็น daily มันหนามาก แล้วการที่จะแบกไปไหนมาไหนมันไม่ถนัดมากเลย ฉะนั้นในตอนเนี้ยที่เรามีเป็นเล่มๆเนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะมีเป็น monthly แล้วพวก daily เนี่ยก็จะจดใส่ สมุดที่มันเป็น พวก ตารางกราฟธรรมดาแล้วมันหาอะไรไม่เจอเลยอะเวลาที่หลังจดไปเสร็จแล้วก็แบบ เอ้ย อันนั้นมันอยู่ตรงไหน แล้วก็แบบบางทีก็รู้สึกว่าแบบณจังหวะที่เราแบบ เอ้ย ของสัปดาห์ที่แล้วที่เราจดไปเราสัปดาห์นี้เราจะใช้มันอยู่ในเล่มไหนก็ไม่รู้แล้วเล่มนั้นไม่ได้หยิบมาอะไรอย่างเงี้ย หรือว่ามันแบบต้องมานั่งเปิดทีละหน้าแล้วมันอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้อะซึ่งทำให้เรารู้สึกว่าเราอะชอบ Digital Planner เล่มนี้มากขึ้นไปกว่าเดิม มันสามารถทำ Daily จากการกดในหน้าที่เป็นปฏิทินของ Monthly แล้วกดเข้าไปใน Daily ได้เลย แล้วใน Daily เนี่ยมันแบ่งออกเป็น3 template ด้วยกัน ซึ่งเราอะชอบมาก ใน3 template เนี่ยมันก็จะเป็น template เกี่ยวกับ daily overview ว่าแต่ละเวลาเราจะทำอะไร task ในวันนี้คืออะไร goal คืออะไร แล้วที่สำคัญหลังจากนั้นคือมันแบ่งเป็น daily business ว่า business task ของวันนี้เราคืออะไร เราreflection อะไรบ้าง objective ของงานวันนี้ที่เราอยากทำให้เสร็จมันคืออะไร และที่สำคัญมันมี template สำหรับจด agenda meeting ตบมือ ซึ่งแบบบางทีอะเวลาเราแบบจด meeting quick quick อะเราจะใช้แบบเมื่อก่อนเราใช้โน้ตใน iPad นี่แหละจด แล้วทีนี้มันแบบมันกระจายอะมันหาไม่เจอว่าอันนี้คือของวันไหนที่ meeting ไหนอะไรเงี้ย ซึ่งอันเนี้ยมันก็จะทำให้เราจดได้อย่าง well organized มากขึ้นนะคะ นอกเหนือจาก daily ตรงนี้แล้วเนี่ย พอไปดู weekly เนี่ยเขาก็จะมี weekly overview ให้ว่าแบบแต่ละวันเรามีงานอะไรสำคัญบ้าง task ใหญ่ ๆ ของ week อะคืออะไร weekly schedule เป็นยังไงบ้างในภาพรวมของทาง week นะคะ แล้วก็ weekly project status เป็นยังไงบ้าง project task ที่เราจะทำ priority เนี้ยเป็นยังไง แล้วยังมี weekly finance อีกอะแกคือแบบสมมติว่าเราแบบอยากทำพวกรายรับรายจ่ายของในแต่ละ week เนี่ยเราก็สามารถเอามารวมในนี้ได้ ใน monthly เนี่ยก็จะมี monthly tracker ด้วยสำหรับการ track แบบอย่างเช่นการออกกำลังกายเราออกกำลังกายมากน้อยขนาดไหน แล้วก็เราได้กินอาหาร healthy กี่วัน ได้ทำอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันอยู่ในเล่มเดียวมันอยู่ในแบบ ในเล่มเดียวจริงๆอะตบมือ มันแบบ มันไม่ต้องพูดอะไรแล้วละมั้งขนาดนี้ อันนี้คือเราอะรู้สึกว่าเราประทับใจจนแบบ อยากเอามาแชร์มากจริงๆปกติเราจะไม่แชร์เลยนะว่าแบบ Planner เราใช้อะไรอยู่เพราะเราก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันแบบดีขนาดที่จะเอามาแชร์ อันนี้แต่อันนี้มันไม่ใช่ นอกเหนือจากที่มี yearly monthly weekly แล้วเนี่ย สิ่งที่ประทับใจจึ้ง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 ไปอีกก็คือ หมวด index ของเขาอะดู หมวด index เยอะมาก หมวด index เนี้ยคือมันจะแบ่งเป็น finance goal fitness personal และ nutrition wellness yearly goal คือมันแบบ มันลึกมากๆ แล้วมันมีtemplate ให้เยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นเหมือนกันแบบสมมติด้าน finance เนี่ย ที่เรารู้สึกว่ามันแบบเจ๋งมาก คือมันจะมี investment tracker ว่าเรา ซื้อตัวไหนไปบ้าง ตัวไหนได้กำไรตัวไหน ได้ dividend บ้างอะไรอย่างเงี้ย แล้วเราคาดหวังอะไรกับมันอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งมันจะทำให้เราสามารถ รวบรวมข้อมูลทั้งหมดเกี่ยวกับหุ้นที่เราอยากซื้อไว้ในหน้าเดียวกันในเล่มเดียวกับ planner เล่มเดียวที่เราใช้plan ชีวิตอะเฮ้ยมันเยอะมากแล้วคือมันมีหลายอย่างที่เราใช้แบบหลายอย่างที่เราใช้จริงๆอะ และที่ว้าวไปกว่านั้นคือมันมี business template อะแกตบมือ business template สำหรับคนที่แบบวัยประมาณเราอะน่าจะเริ่มแบบอยากมีธุรกิจบางอย่างเป็นของตัวเอง เริ่มทำนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเริ่มลงทุน สร้างโปรเจกต์ของตัวเองอะไรต่างๆ ใช่ไหมนี่จ้า มี business index overview คือคุณสามารถทำแบบ business overview ทำ employee onboarding ทำ personal assistant คือจริงๆอ่ะก็ต้องยอมรับว่าอันเนี้ยมันเป็นเหมือนจดในกระดาษใช่ไหม แต่ว่ามันก็จะทำให้เรา draft ไอเดียก่อนที่จะไป launch ในสิ่งต่างๆได้ มันอาจจะแชร์ไม่สะดวกเท่าอย่างอื่น แต่มันเวลาเราเขียนอ่ะมัน gather ไอเดียต่างๆ ได้ง่ายกว่า อย่างตรงเนี้ยมันก็จะมีtemplate อื่นๆ อย่างเช่น สำหรับคนที่ทำคอนเทนต์มี content calendar แล้วก็แบ่งเป็นวันว่าแต่ละวันจะทำแพลตฟอร์มไหน มีแบบ branding guideline อันนี้เราก็ทำ branding guideline ไว้นะคะ มันจะเป็น branding guideline ของช่อง YouTube เนี่ยแหละ แล้วก็ยังมี branding guideline อื่น ๆ ที่เราจะทำเป็นโปรเจกต์ของเราที่กำลังจะเริ่มอย่างเป็นทางการในปี 2025 ก็คือปี 2024 เนี่ยก็คือ draft มาทั้งปีแล้วนะคะ แล้วก็จะมาเริ่มอย่างเป็นทางการในปี 2025 นี้ ซึ่งก็จะใช้template นี้ในการทำ brand guideline เหมือนกัน แล้วก็ยังจะมีพวก campaign planner หรือว่าการทำ collaboration client customer profile ต่างๆ ทำ competitor analysis ทำ goal review mind map progress review feedback ต่างๆ supplier contact list คือมันจบในเล่มเดียวเลย และนอกจากเนี้ยไอ้ตรงเนี้ยเห็นปะมันยังมี template ของโปรเจกต์อีก ถ้าเรากดแบบโปรเจกต์หนึ่งไป มันก็จะมีproject overview เลยว่าแบบเราต้องการอะไรบ้าง priority คืออะไรบ้างในแต่ละtask มันมีอะไรบ้างจะทำวันไหน due date คืออะไรอะไรเงี้ย ซึ่งมันก็จะทำให้เราสามารถ manage ไม่ว่าจะเป็นเรื่องส่วนตัว หรือเรื่อง business ต่างๆ เกี่ยวกับงานที่กำลังจะทำแล้วก็ยังสามารถทำพวก yearly goal monthly goal daily goal ได้อีกอะคือว้าวจึ้งว้าวจึ้งไม่ไหว ว้าวจึ้งแบบ <gasps> ตั้งสติแบบเหมือนแบบ หยุดพูดถึงข้อดีของมันไม่ได้เลยแก มันคือแบบ ก่อนที่จะผล็อยไปมากกว่านี้นะคะ เราขอบอกก่อนนะว่าเราซื้อจากที่ไหน เราไม่มั่นใจว่าทุกคนเคยซื้อPlanner ผ่าน Marketplace ของ Good Note ไหมนะคะ แต่ว่าตัวนี้เราซื้อผ่านทาง Marketplace ใน Good Note เลย โดยที่ทุกคนสามารถไปที่ด้านซ้ายมือของ Good Note นะคะ แล้วก็เลือก Marketplace จากนั้น search ด้วยคำว่า Advanced Business Planner ตรงนี้เนี่ยมันก็จะสามารถเห็นได้เลยว่ามันจะมี Planner ของตัวนี้อยู่นะคะ ซึ่งเป็น Planner ที่เขียนข้างล่างว่า Built for Big Achievements นะคะ กดเข้าไปเนี่ยเราก็จะเห็น template เดียวกันกับที่เราซื้อมาเลย ซึ่งตรงเนี้ยตัวเราเองอ่ะเราซื้อเป็น Light Mode Edition นะคะ แล้วก็ซื้อเป็น Monday Start ซึ่งเราอ่ะเป็นคนที่แบบไม่ชอบเขียนบนสีดำเพราะว่ามันแบบลายตาบางครั้งนะคะ ถนัดเขียนสีขาวมากกว่า แต่ถ้าคนอื่นสนใจอะไรยังไงเนี่ย ก็สามารถซื้อเป็นสีดำหรือว่าซื้อเป็นที่เป็น Sunday Start ได้ด้วยนะคะณตรงนี้ ก็คืออันนี้นะคะเป็น Planner ที่เราอยากแนะนำให้ทุกคนใช้ในปี 2025 สำหรับใครที่ทำงานประจำแล้วก็มีโปรเจกต์มากมายก่ายกองเกิดขึ้น ยังไงก็ลองเอา Planner นี้ไปใช้ดูนะคะ แล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ แล้วก็ฝากกดติดตามช่องไว้ด้วยนะ บ๊ายบาย ชอบมาก